ครับ มาแกะหน้ากาก รีโว่นะครับ เปลี่ยนหน้ากากจอนะครับ จะมีน็อตอยู่ตรงนี้2ตัวนะครับ ให้เราคลายน็อตออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมคลายน็อตออกมาแล้วนะครับ งัดออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับก็แกะตัวนี้นะครับเป็นคิ้วตัวนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็มาถอดเกะตัวนี้นะครับ ดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ ก็หน้ากากตัวนี้นะครับ ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น วิทยุที่ยังไม่เคยถอดนะครับ ก็จะมีอยู่3ปลั๊กตัวนี้นะครับ หลักๆครับ ก็ถอดปลั๊กออกแล้วก็ ใส่ปลั๊กใหม่เข้าไปเลยนะครับ จะเป็นตรงรุ่นนะครับ